เชิญชวนท่านมานครนายก ภูเขางามน้ำตก มรดกธรรมชาติให้มา
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก ร่วมกับสถานีวิทยุออนไลน์ บ้านเกาะทองเรดิโอ จังหวัดนครนายก เสนอรายการอปมช.คุยข่าว ดำเนินรายการโดยร้อยตรีพงศักดิ์พารา
นครนายก มรดก ล้ำค่า มายงชิดมาปรางลือชา
เมืองในฝันที่ใกล้กรุง ภูเขางาม น้ำตกสวย รวยธรรมชาติ ปราศจากมลพิษ จังหวัดนครนายก สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก และสถานีวิทยุออนไลน์ บ้านเกาะทองเรดิโอ ร่วมกับชมรมนักจัดรายการวิทยุจังหวัดนครนายก ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการอปมช.คุยข่าว รายการนี้นำเสนอท่านผู้ฟังเป็นประจำทุกวัน ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ และในเวลาเดียวกันนี้ ท่านผู้ฟังครับ รายการโครงการอปมช.คุยข่าว ซึ่งนำเสนอข่าวต่างๆ เป็นประจำทุกวันนั้นสำหรับวันนี้ทางรายการของเรานำเสนอเป็นตอนพิเศษ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จังหวัดนครนายกจัดพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชา วันที่ 11 พฤษภาคม 2568 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 เวลา 9:29 น.นายชานนท์ วสิกะสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครนายก ข้าราชการศาล ข้าราชการทหาร ข้าราชการตำรวจ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก ปลัดจังหวัดนครนายก นายอำเภอ ส่วนราชการและหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน พี่น้องประชาชนสาธุชนทั่วไปร่วมพิธีในการปลูกครั้งนี้จำนวนมาก ณ วัดพรหมมหาจุฬามณี พรหมรังสี หมู่ที่ 5 ตำบลดอนยอ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่ากับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีในปีพ.ศ. 2518 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์ เพื่อเชิญไปปลูกพร้อมกันทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศ และพระองค์ยังทรงได้พระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร ซึ่งมีความหมายว่า ต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นการสะท้อน ถึงพระราชศรัทธาที่มั่นคง ในฐานะพุทธมามกะ และอัครสนูปถัมภก ทรงมุ่งมั่นสืบเนื่องและสืบทอดพระพุทธศาสนา ให้ยั่งยืนให้อย่างรากลึกในจิตใจของประสบนิกรทุกคน ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความปัญญา ความร่มเย็น และความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา และเป็นเครื่องเตือนใจ ให้ตระหนักถึงหลักธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถึงแม้ว่าการเวลาจะล่วงเลยไป แต่หลักธรรมะอันประเสริฐ ก็ ยังคงดำรง และส่องนำทาง ให้กับพุทธศาสนิกชนสืบไป ทั้งนี้พระองค์ ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานฤกษ์ในการปลูก ต้นพระศรีมหาโพธิ์ทศมราชบพิตรในครั้งนี้ ในวันวิสาขบูชา ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2518 เวลา 9:29 น.พร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศ ณ สถานที่ที่แต่ละจังหวัดได้กำหนดเอาไว้ นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
เชิญชวนท่านมานครนายก ภูเขางามน้ำตก มรดกธรรมชาติให้มา